เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา คุณนวลพรรณ ล่ำซำ นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยหรือ มาดามแป้ง ขึ้นรับรางวัลสมาคมฟุตบอลยอดเยี่ยมระดับไดมอนด์จากสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ เอ เอฟ ซี เป็นปีที่สองติดต่อกัน งานนี้จัดขึ้นในงาน เอ เอฟ ซี Annual Award สองพันยี่สิบห้า ที่ศูนย์วัฒนธรรมคิงฟาฮัดกรุงริยาดประเทศซาอุดีอาระเบีย รางวัลนี้ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่สมาคมฟุตบอลไทยสามารถคว้าไดมอนด์ออเวิร์ดสองปีซ้อน โดยชนะคู่แข่งอย่างสมาคมฟุตบอลจีนและสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนาม เอ เอฟ ซี โพสต์ภาพ มาดามแป้ง ขึ้นรับรางวัลในชุดผ้าไหมไทยพร้อมข้อความว่า ประกายแห่งความสำเร็จเจิดจรัสบนเวทีเอเชีย สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคว้ารางวัล เอ เอฟ ซี Member Association of the Year ประเภทไดมอนด์อันทรงเกียรติ รางวัลสมาคมฟุตบอลยอดเยี่ยมของเอเชียแบ่งออกเป็น สี่ ระดับได้แก่ แพลตินัม อันดับ หนึ่งถึงสิบสอง ของเอเชีย ไดมอนด์ อันดับ สิบสามถึงยี่สิบสี่ ของเอเชีย โกลด์ อันดับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก ของเอเชีย รูบี้ อันดับ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเจ็ด ของเอเชีย เกณฑ์การพิจารณาเน้นผลงานและความโดดเด่นทั้งในและนอกสนาม เช่นการเป็นเจ้าภาพรายการแข่งขันสำคัญ นอกจากนี้ประเทศไทยยังได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดงาน เอ เอฟ ซี Annual Award สองพันยี่สิบหก อีกด้วย
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN